สวัสดีครับคุณมน
ไม่ต้องเอิ้นสุภาพปานนั้นก็ได้ดอกเพื่อเอิ้นแต่อี
สวัสดีครับอีมน
<laughs> จ้าบักเพชร
ทำอะไรกินครับโคก
โคกบ่มีแถวนี้
ทำอะไรกินครับบ้าน
บ้านก็ไม่มี
ทำอะไรกินครับมน
เออมีแต่มนต์กับบักเพชร
อืม
ไม่ต้องเรียกสุภาพก็ได้นะ
อ่ะพี่น้องมา วันนี้เพิ่นจะมาผัดปลาหมึกสู่กินเด้อพี่น้องเด้อ ปลาหมึกสดๆอืมก็ไม่ยังนะหมูกับเนื้อ
เนื้อ
ใบกะเพรา ในนี้ก็จะเป็น กระเทียม หัวข่าหัวไข่พริก ชุดผัดมันนะพี่น้องไอ้ แต่ตะไคร้ที่ใส่ว่าผัดนี่
ใส่เห็นยัง
อืม
ผัดกะเพรา
งามเนาะ เนื้องาม
ผัดกะเพราปลาหมึกหอม
ของพี่น้อง ปลาหมึกสดเนี่ยพี่น้อง ใสๆเลย เอาบัดนี้ปรุง เพิ่นก็เฮ็ดอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง พ่อแม่ลูก ยามมื้อแลงก็ไปจอดไว้พุ่น คู่ชีวิต <laughs> น้องมนกับมานา อันยามมันเมื่อเช้าจอดทางพี่เพราะว่ามันบ่แดด โอ้อันนั้นจอดได้ฮอดเที่ยง บ่ายสองบ่ายสามมาจอดนี่หรือไม่ก็ไปจอดโคกม่วง ใบกะเพราน่ะขาดบ่ได้ หอม ชิมก่อน ได้เป็นไง เฮ้ย แซ่บบ่สุดยอด คนเอาให้หมด อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้กะเพราเนื้อกุ้งมีน้อยหนึ่งพัดน้ำกันนี่แหละ จะได้มันเนื้อยังเหลืออยู่ตอนหนึ่ง แต่กุ้งสามโตก็พอ
กาว่าซื้อยังซื้อเพื่อเจ้ากินนี่เนาะ
ราดข้าว
โอเคพี่น้องตั้งกล้องกินกันต้นนะแม่เนาะ
จ้า
แซ่บพี่น้อง อืม อ่ะพี่น้อง สวัสดีครับมาลูกมา อยู่ในห้องกับอยู่พี่น้อง
ไม่เอา
อืม กินช้อนกลางพี่น้อง มาแล้วไปว่าไว้คุณ อืม
เห็นเนื้อยังอยู่ตอนหนึ่งเสียดาย
อืม แซ่บพี่น้อง
ปลาหมึกมันเขาใส่เกลือมันยังรู้สึกว่าเนื้อมันจะเค็มๆ
อืม
อืม เอ๊ะเผ็ด
อืม
เผ็ด
มันได้พี่น้อง อยู่ๆมากินนะโว้แซ่บ ยอด ด้วยมาแค่น้ำปลามากินกับยำ
ไปเบิ่งดูเขาเปิดพัดลมดูไป เปิดพัดลมดู
อืมเมื่อยเลย สุดยอด นี่ไงสุดใจ อืม
กินจะไปกินอะไรแบบนั้นยกเลย อืมกินอะไรแม่เท
แม่เด้อยายกินมันจำเลย
อืม
แม่ไม่ได้กินย่ำกินแบบ มันจำ
เนี่ยผัดเองมันสุดยอดเลย
อืม ผัดปลาหมึกมันสุดยอดเลย
ปลาหมึกมันทำว่าแม่นปลาหมึกโตเกียวเลย
ยังไงแม่
ปลาหมึกมันแซ่บ มันปลาหมึกโตเกียวเป็นนะก็ตัวแข็งๆมันบ่แซ่บแบบนั้น
อืม ลองปลาหมึกแห้งมาผัดมันแซ่บ
เราก็ลองเบิ่งล่ะ เจ้าบ่ต้องมาแนะนำก่อน
อวดพลังแขว จะไว้หมันเอาไว้ นะครับ อืม อืม
อืมแซ่บกินข้าวได้หลาย
อืม ดูที่ไหน จะบ่งจบ อืม เขาไปกินร้านอาหารร้านหนึ่ง เขาจะผัดกะเพราสิ้นแบบ วันนี้ผัดไหมเลย จะ แบบใหม่ๆกันใบกะเพราใหม่ๆ
ผัดแห้งๆเขาเรียกนะ
ขายดี อืม
ข้าวผัดคือกันถ้าผัดบ่แห้งก็บ่กินได้ เห็ดแช่ๆ
อืม
ต้องผัดน้อยๆใส่น้ำมันน้อยๆ
อืม ใบกะเพราใหม่ๆมันหอม
เดี๋ยวน้ำมาฉีดคนละขอเปียกคนละคนไปอาบน้ำ
อืม ทำกันหนึ่ง ครับท่าพี่น้องนี่ อ้วนกับอ้วนอะแบบนี้
อืมมันแซ่บ
อืมแซ่บ อืม
อาหารจานด่วนนี่แหละเขาเอิ้น สั่งแป๊บเดียวห้านาทีก็ได้กิน
ฮะ แล้วคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วไงเนาะ
อืม
ไว้เจอกันใหม่ที่หน้านะครับ